สวัสดีค่ะทุกคนพบกับพี่สิรินะคะ หรือว่าพี่แอลนะจ๊ะ เมื่อวานเนี่ยกว่าพี่จะสระผมเนี่ยก็ค่ำค่ำมืดดึกดื่นมาก เพราะว่าไปทำนู่นทำนี่ทำนั่นกว่าจะถึงเวลาอาบน้ำอาบท่าสระผมเนี่ยก็ มืดก็เลยไม่ได้ถ่ายคลิปมาสรุปให้ทุกคนฟังว่าเอ้ยพี่หลังจากที่พี่มาร์คตัวเนี้ยตัวเพียวเคราตินเนี่ยเคราตินเพียวเนี่ยเคราตินสดสดเขาบอกเคราตินสดเนี่ยพอพี่ล้างออกแล้วมันเป็นยังไงนะ พี่จะใช้วิธีการสระผมนะคะสระผมให้ ให้สะอาดก่อนนะสระประมาณ สองสาม รอบ นี่แล้วก็ ทำผมให้หมาดค่ะ ใช้วิธีการทำผมให้หมาด อันนี้คือมาร์คที่จะใช้เป็นเคราตินมาร์คนะคะ พานีโรแมนต์เพอร์คาราตินเพียว จะหมดแล้วทุกคนนี่คือใช้จริงนะไม่ได้เอามาคีโมนะคะคือจะใช้คือเนื้อครีมเขาจะมีความเข้มข้นมากเขาบอกว่าเป็นเคราตินเพียวสดนะคะเป็นเคราตินเพิ่มเพิ่มความเข้มข้นตัวนี้จะได้ผลดีถ้าใครมีเครื่องอบไอน้ำนะแต่ว่าพี่ไม่มีพี่ก็จะใช้วิธีการ อบเอ้ยหมักไว้ทั้งวันนะคะนี่ดูเนื้อเคราตินมันจะมีความแบบเข้มข้นนะ แล้วก็ตัวนี้ข้อดีของมันคือราคามันแบบไม่ได้แพงมากเหมือนอ่าอีกยี่ห้อหนึ่งที่พี่เคยใช้นะคะแล้วก็คุณภาพก็ถือว่าใกล้เคียงกันไม่ได้แบบ ห่างกันมากทั้งๆที่ราคาถูกกว่าอะไรอย่างนี้นะคะ ปกติตัวนี้เวลาที่พี่ใช้อ่ะพี่จะใช้ตอน อ่าเหมือนคล้ายๆครีมนวดผมอะค่ะก็คือสระผมให้สะอาดแล้วก็ ชโลมให้ทั่วผมเหมือนครีมนวดนะคะแล้วก็ ทำธุระของเราไปไม่ว่าจะเป็นล้างหน้าแปรงฟันอะไรเงี้ย ทิ้งเพราะว่าเราต้องทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะก่อนที่เราจะล้างออกสำหรับคนที่ไม่มีเวลานะคะแต่ว่าวันนี้พี่มีเวลาพี่ก็จะ มาร์กมันทิ้งไว้ทั้งวันแบบนี้แหละ เดี๋ยวให้ดูเนื้อครีม ก็จะมีความเข้มข้นมาก เน้นตรงปลายผมนะคะเพราะว่าปลายผมเราเป็นผมช็อต จากนั้นก็ สางไม่ต้องหวีเพราะว่าถ้าหวีแล้วผมจะขาดนะคะผมที่ทำสีแล้วส่วนใหญ่จะขาดง่ายปล่อย เปราะง่ายเปื่อยง่ายนะคะพี่ก็จะใช้วิธีการนี้แหละ คือใช้มือสางเอานะคะ แล้วก็หนีบมันไว้อย่างนี้นะคะ ทิ้งมันไว้ทั้งวัน ตั้งใจว่าสักอาบน้ำตอนเย็นก็ค่อยล้างออกทีเดียวเลย ประมาณนี้ นี่คือสภาพผมหลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะคะ คือหมักเสร็จแล้วหนึ่งวัน เพราะว่าเมื่อวาน เมื่อวานคือพี่เพิ่งล้างออกตอนกลางคืนนะคะ แล้วก็ปล่อยให้มันผมมันแห้งตามธรรมชาติ ไม่ได้สระ เอ่อ ไม่ได้เป่า ไม่ได้รีด ไม่ได้ใดนะคะ ข้อจำกัดของผมทำสีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำร้านที่เขาเป็น professional จริงๆเนี่ย ผมเราจะเสียแล้วผมเราจะกรอบ นอกจากกรอบแล้วมันจะเรียกว่ามันจะช็อต มันจะ มันจะหยาบกระด้าง เพราะฉะนั้นถ้าเรารีดอ่ะ ยิ่งรีดอ่ะ ผมจะยิ่งแตก ยิ่งหยิก ยิ่งหย่อย ยิ่งแบบเป็นฝอยขัดหม้อเนี่ยหรอปะ อันเนี้ย คือผมพี่มันดีมาสักพักหนึ่งแล้ว เพราะว่าพี่ทำเคราตินแทบทุก ทุกๆสองวันเลยนะคะ คืออบเคราตินบางทีก็ไปให้ร้านทำให้บ้าง บางทีก็ทำเองบ้างนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงการ รีดผมนะคะ อันนี้คือพอหลังจากเมื่อวานที่พี่ล้างออกแล้วอะระหว่างทิ้งไว้ชั่วคราวกับทิ้งไว้ข้ามวันเนี่ย สิ่งที่เรารู้สึกได้ก็คือผมเนี่ยมันจะสลวยมาก มันจะนุ่ม มันจะลื่นนะคะ คือผมมันจะไม่ได้พันกันเนี่ยเห็นไหม พออย่างเงี้ยมันมันจะได้ มันจะรีดลงได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าผมที่แบบไม่ได้ใช้เคราตินเนี่ย ผมที่เป็นผมทำสีที่มันขาดแล้วเนี่ย การหวีผมเนี่ยมันจะขาดง่าย แล้วมันก็จะรีด มันจะมีความแบบหยาบกระด้าง ไม่ คือสางอย่างเงี้ยจะยากมากเลย เพราะว่าผมมันหยิกมันหย่อย มัน มันเขาเรียกว่าอะไร มันเกาะกันแล้วอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวเนี้ยพอล้างออกแล้วหนึ่งสิ่งที่สังเกตได้ก็คือความ ความสลวยอะ คือมันแบบมัน มันสามารถเนี่ย สางผมตัวเองได้นะ หวีก็ได้ หวีแล้วไม่ ไม่ได้รู้สึกขาด อันนี้คือสิ่งที่รู้สึกได้นะคะ ถามว่าต่างกันจากที่หมักเหมือนครีมนวดไหม มันจะต่างกันนิดหน่อยไม่ได้เยอะนะคะ มันจะมีความต่างกันในระดับหนึ่ง แต่ไม่ได้ถึงกับแบบว้าวขนาดนั้นนะคะ แล้วก็สิ่งที่พี่สังเกตอีกอันนึงก็คือเนี่ย ผมพี่ก่อนสระเนี่ยความหยิกหย่อยของมันเนี่ย เวลาจับมันจะรู้สึกว่ามันหยิกหย่อย มันหยาบ มันกระด้าง มันกรอบมาก แต่ว่าตอนเนี้ยจับมันไม่ใช่ว่าไม่หยาบนะทุกคน มันไม่ใช่ว่าไม่กระด้างนะทุกคน มันยังเป็นอยู่แต่ว่ามันน้อยลงนะคะ ตัวนี้เนี่ยใช้แล้วดีไหม คือพี่มีความรู้สึกว่าผมมันมีน้ำหนักขึ้น หนึ่ง สิ่งที่สังเกตได้ ผมมีน้ำหนักขึ้นนะคะ สอง ผมไม่พันกันนะคะ ผมไม่พันกัน แล้วก็สามเนี่ยความช็อตของมันเนี่ยก็ค่อยๆดีขึ้น แต่ถามว่าไอ้ช็อตเนี่ยมันจะหายไปไหม มันไม่หายไปหรอก มันจะทำให้ดีขึ้น แต่ก็ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากให้สภาพผมช็อตแบบนี้ก็คือต้องไปเล็มออกนะคะ ต้องไปเล็มออก ส่วนพี่เนี่ย พี่ก็กะว่าจะปล่อยยาวไปเรื่อยๆก่อนนะคะ ก็เลยค่อยๆบำรุงมันไปนะคะ แล้วก็ พยายามหลีกเลี่ยงการรีดผมแค่นั้นเองนะคะ เคราตินตัวนี้พี่ไปเจอที่ TikTok ตอนแรกนะคะ แล้วก็ไปตามร้านที่เป็นร้านขายส่งเครื่องสำอางเนี่ยก็ยังมีอยู่ เมื่อวานเนี่ยพี่ไปเจอที่ ตลาดแถวบ้านนะคะเป็นตลาดเป็นเหมือนแบบร้านค้าค้าเครื่องสำอางค้าปลีกค้าส่งเนี่ย อันนั้นอาจจะอยู่ที่ราคาหนึ่งร้อยหกสิบเก้าบาทซึ่งถามว่าในราคานี้แล้วก็คุณภาพระดับเนี้ยพี่ว่ามันโอเคสำหรับการทดลองนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่แนะนำเลยสำหรับคนที่ผมทำสีนะคะผมทำสีแล้วก็ผมเกิดการช็อตนะคะผมเกิดการช็อตผมมีความกรอบแห้งแล้วก็สุขภาพไม่ดีการทำเคราตินจะช่วยให้ผมเรามีน้ำหนักมากขึ้นจะทำให้ผมเราลื่นแล้วก็ผมสลวยมากขึ้นรวมไปถึงบำรุงผมบำรุงเขาเรียกว่าอะไรเคลือบผมไม่ให้มันมันเสียหายจนเกินไปนะคะควรมาสก์บ่อยแค่ไหนพี่ว่าถ้าเกิดว่ามีเวลาถ้าเกิดว่าซื้อกระปุกเนี้ยพี่แนะนำเลยว่าทุกครั้งที่สระผมใช้ตัวนี้แทนครีมนวดไปเลยนะคะใช้ครีมแทนครีมนวดไปเลยแล้วก็พอสระผม step ของพี่นะ step ของพี่คือพี่เข้าห้องน้ำตอนอาบน้ำถ้าตั้งใจจะสระผมเนี่ยพี่จะสระผมก่อนทำทุกอย่างนะคะสระผมก่อนพอสระผมก่อนจนผมสะอาดแล้วพี่จะมาร์กตัวนี้ทิ้งไว้นะคะมาร์กตัวนี้ทิ้งไว้เสร็จพอมาร์กจนทั่วหัวแล้วอ่ะพี่ก็จะไปแปรงฟันไปล้างหน้าไปล้างเครื่องสำอางนู่นนี่นั่นนะคะแล้วก็อาบน้ำให้เรียบร้อยทุกอย่างนู่นนี่นั่นแล้วขั้นตอนสุดท้ายก็คือล้างมาร์กออกซึ่งมันก็จะทำเบ็ดเสร็จแล้วมันจะประมาณสิบนาทีมันก็ถือว่ามันก็ได้ในระดับหนึ่งอันนี้สามารถทำเป็น แทบทุกวันได้เลยใครสระผมทุกวันก็ทำทุกวันได้นะคะแต่ว่าพี่จะแนะนำอย่างหนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดว่าใครมีเวลาเสาร์อาทิตย์นะคะมีเวลาเสาร์อาทิตย์แล้วไม่ได้ไปไหนแนะนำให้ทำเหมือนพี่แบบเมื่อวานก็คือว่า สระผมให้เสร็จให้สะอาดแล้วก็ทำให้ผมมันหมาดๆนะคะหลังจากนั้นพอผมหมาดก็ชโลมให้ทั่วหัวแล้วทิ้งไว้เลยทิ้งไว้เลยทั้งวันแล้วก็จนผมมันแห้งจนผมเปียกพอเวลาอาบน้ำตอนเย็นทีนึงค่ะก็แค่แบบเออเขาเรียกว่าอะไรเฮ้ออ่าล้างตัว พออาบน้ำอีกทีนึงก็คือล้างแค่ล้างตัว มาร์คที่มันเคลือบผมเสร็จก็เสร็จแล้วนะคะแล้วก็เป่าผมให้แห้งพอมันก็จะได้เนี่ยผมมันดูแบบดูเงางามดูสุขภาพดีเนี่ยมันมีน้ำหนักขึ้นนะมันแบบมันโอเคปกติถ้าผมพี่เนี่ยถ้าแบบไม่สระไม่ไดเนี่ยมันจะดูไม่ได้เลยมันจะไม่ค่อยดูดูไม่ค่อยได้เลยอย่างเงี้ยมันก็คือเหตุผลที่พี่มัดผมไว้ตลอดเวลาสังเกตเห็นไหมผมพี่มันเงานะเนี่ยเงานะ เออมันเงาอ่ะเพราะว่ามันใช้ตัวเคอราตินนี่แหละทุกคนเพราะฉะนั้นมันเป็นราคาที่จับต้องได้ทุกคนมันเป็นเวลาเป็นราคาที่จับต้องได้แล้วก็คุณภาพถือว่าโอเคนะคะแล้วก็ใครที่ผมเสียคนไม่ทำสีผมใช้ได้ไหมก็ใช้ได้นะถ้าเกิดว่าผมเราเนี่ยผ่านการดัดผ่านการยืดผ่านการไดการรีดอะไรอย่างเงี้ยเยอะพี่แนะนำว่าตัวนี้ใช้ได้ใช้ดีเหมือนกันนะคะแต่ว่าแนะนำเป็นพิเศษสำหรับคนที่ผมทำสีคนที่ผมช็อตตัวนี้ชะงักงานนักแหล่นะใช้ต่อเนื่องอันนี้คือพี่ใช้จนหมดกระปุกนะทุกคนเนี่ย คือใช้จนหมดใช้จนหมดกระปุกถึงได้แบบเออผมกลับมาดีแบบนี้นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเป็นฝอยขัดหม้อเลยทุกคนผมหยิกผมหยิกแบบหยิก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 ไม่ใช่เพราะหยิกเป็นธรรมอยากโศกนะผมหยิกเพราะมันช็อตนะคะมันก็กลับมาฟื้นฟูได้ตัวนี้ไปหาลองใช้ดูนะคะถ้าเกิดใครไม่เจอตามร้านพวกขายส่งเครื่องสำอางก็แนะนำให้สั่งใน TikTok สั่งใน Shopee สั่งใน Lazada มีหมดทุกช่องทางนะคะ แล้วก็ราคาเบามากไปหามาใช้ซะ อันนี้คือไม่มีสปอนเซอร์นะ no sponsor ไม่มีเลยนะคะ พี่ใช้แล้วใช้เองใช้จริงแล้วมีความรู้สึกว่าเอ้ยมันดีมันมีประโยชน์กับทุกคนก็เลยเอามาแชร์มาแบ่งปันกันนะคะ อันนี้ลุคนี้เกิดใครชอบมีใครชอบลุคนี้ไหมแต่งหน้าลุคนี้นะคะสาว smoky eye ลุคนี้ยังไม่ได้ทำลง YouTube นะคะทำลง TikTok ใครอยากดูลุคนี้วิธีทำลุคนี้ก็ ไปติดตามกันที่ TikTok นะคะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ